กินข้าวมาเด้อกินข้าวน้ากันกินข้าวจนจิ้มมดแล้วจังเอินมากินน้ากันแซ่บบ่แซ่บฝีมือผู้ใด <c oughs> บ่แมนฝีมือโน่นอ่ะ <c oughs> บ<อ>่ก <c oughs> คำเดียวเลยบ่กคำเดียวเลยเนาะแซ่บบ่พิมแซมือหน้าให้ให้เจนเฮ็ดอีกเนาะแมน อันนี้พักพักจะส่วนเราเองแต่กินแล้วดีใจอืม่วนในที่สุดมันก็มาถึงวน,นพักได้กินขอตำนิติสมหนึ่งนึงได้บ่ได้บ่ใส่ซวนหอยไล่เกินเค็มเค็มซวนหอยมันบ่ lạnh <laughs> <laughs> ừ. <laughs> <laughs> thấy im nữa <laughs> ừ. nhà bên hay kinh nôm là bộ kinh nhà bên hay kinh nôm là kinh kinh nôm mà tông muông kia là kinh nôm kinh nôm còn kinh khao anh <laughs> <laughs> มาเ้อแสบๆเดินพอสิเป็นลูกไผ่แม่เจ้าใด้บแม่อ้ายใด้บหนะจีนอเป็นลูกไคงแม่อ้ายเดใดโบดบดโบ